ชาดกว่าด้วย ผู้ฉลาดย่อมช่วยตัวเองได้ อรรถกถา สุนขชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถี ได้ยินว่าที่นอกพระนครมีศาลาหลังใหญ่อยู่หลังหนึ่งถูกสร้างไว้ริมทางใกล้สระโบกขรณี ซึ่งศาลาแห่งนี้จะเป็นที่พักของผู้คนที่สัญจรไปมา ไม่ว่าจะเป็นคนเดินทางเข้าออกพระนคร หรือคนที่ไปทำกิจธุระต่างๆ แล้วแวะพักเพียงชั่วครู่ชั่วยาม หรือบางทีพวกคนยากจนเข็ญใจก็จะมาอาศัยนอนชั่วคราวก่อนจะเดินทางร่อนเร่ต่อไป วันหนึ่ง ขณะที่พวกชาวบ้านที่มีอาชีพรับจ้างตักน้ำกำลังเดินทางไปตักน้ำที่สระโบกขรณี ได้เจอลูกสุนัขลายแต้มสีชัดเจนตัวหนึ่งพลัดหลงกับแม่อยู่ริมทาง ด้วยความสงสาร พวกคนตักน้ำจึงพาเจ้าลูกสุนัขตัวนั้นไปไว้ที่ศาลาพัก หาผลไม้รสหวานริมสระมาป้อน และวันต่อมาก็นำเศษอาหารมาแบ่งให้กินบ้าง หาเก็บผลไม้ให้กินบ้าง เจ้าลูกสุนัขก็ยึดศาลาแห่งนั้นเป็นที่อยู่ไม่ได้หนีไปไหน ส่วนคนอื่นๆที่ได้มาพักที่ศาลาแห่งนั้น เมื่อเห็นมีสุนัขลายแต้มสีสดใสไม่เหมือนใครนอนอยู่บริเวณศาลา ก็แบ่งของขบเคี้ยวที่มีติดตัวมาให้มันกินด้วย เมื่อเจ้าสุนัขมีหลายคนให้ของกิน มันจึงเป็นสุนัขที่มีนิสัยขี้ประจบ ไม่ดุร้าย ไม่ไล่เห่ากันโชกใคร เข้ากับผู้คนได้ง่าย แม้เหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่เดินผ่านมาเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร มันก็ออกจากศาลามายืนมองกระดิกหางให้ทุกวัน เจ้าลูกสุนัขอาศัยอยู่ที่ศาลาพักจนเติบใหญ่ขึ้นเป็นสุนัขหนุ่มเต็มตัว มีรูปร่างแข็งแรงลักษณะดี บ่ายวันหนึ่ง มีพ่อค้าผ้าคนหนึ่งลากเกวียนน้อยมาแวะพักที่ศาลาริมทาง เมื่อเห็นสุนัขตัวนั้นเข้าก็เกิดถูกใจ อยากได้ไปเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เวลาเดียวกันนั้นเอง พวกคนรับจ้างตักน้ำก็ได้มาแวะพักที่ศาลาพอดี เมื่อเจ้าสุนัขเห็นคนพวกนั้นมาก็ทำท่าทางดีใจ หูลู่ไปข้างหลัง กระดิกหาง ร้องฮืดฮาด กระโดดโลดเต้น เดินเข้าไปหาอย่างร่าเริง พ่อค้าผ้าเห็นดังนั้นจึงถามว่า สหาย สุนัขตัวนี้เป็นของใครกันน่ารักเหลือเกิน ข้าพเจ้าอยากได้ไปเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน คนตักน้ำคนหนึ่งในกลุ่มจึงกล่าวตอบว่า สุนัขตัวนี้ไม่มีเจ้าของ พวกเรานำมาเลี้ยงไว้ที่ศาลานี้ตั้งแต่มันตัวเล็กๆแล้ว ใครไปใครมาก็ช่วยกันแบ่งของกินให้มัน ท่านอยากได้เอาไปเลี้ยงก็จงเอาไปเถิด พ่อค้าผ้าได้ยินดังนั้นจึงบอกว่า ถ้ามันไม่มีเจ้าของข้าพเจ้าจะเอามันไปเลี้ยงเอง เมื่อพวกคนตักน้ำช่วยกันเอาโซ่มาล่ามเจ้าสุนัขหนุ่มเสร็จแล้ว พ่อค้าผ้าจึงมอบผ้าสาดกเนื้อดีที่มีติดตัวมา และเงินอีกจำนวนหนึ่งแก่พวกคนตักน้ำ แล้วรับเอาโซ่มาถือ เข็นเกวียนพรางจูงสุนัขพรางออกเดินทางเพื่อกลับบ้านของตน ส่วนพวกคนตักน้ำก็แยกไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งเจ้าสุนัขหนุ่มก็ไม่ได้แสดงอาการขัดขืน ไม่ดิ้นรน เดินตามพ่อค้าผ้าไปแต่โดยดี พอเดินทางเกือบพ้นเขตเมืองพาราณสีก็เย็นแล้ว พ่อค้าผ้าจึงแวะพักใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง เพื่อหาที่พักแรมและกินอาหาร พ่อค้าผ้าได้แบ่งอาหารและน้ำให้แก่เจ้าสุนัขด้วย ซึ่งมันก็กินอย่างว่าง่าย เมื่อพ่อค้าเห็นว่าเจ้าสุนัขดูท่าทางจะว่านอนสอนง่าย ไม่มีท่าทีจะดื้อดึงอะไร จึงปลดโซ่ที่ล่ามให้แก่มัน เพื่อจะให้มันได้นอนพักอย่างสบายตัว แต่พอพ่อค้าผ้าปลดโซ่ออกเท่านั้นแหละ เจ้าสุนัขหนุ่มที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้น กระโจนพรวดแล้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต มุ่งหน้าย้อนกลับเข้าสู่เมืองพาราณสีทันที เจ้าสุนัขวิ่งรวดเดียวไปถึงศาลาริมทางที่มันเคยใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่เล็ก เมื่อไปถึงศาลา มันก็ทิ้งตัวลงนอนข้างรางน้ำ เหมือนที่มันเคยนอนทุกวัน ขณะที่มันโกยอ้าวไม่คิดชีวิตกลับมาที่ศาลาพักริมทางนั้น เหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่เพิ่งเสร็จกิจจากพระนครก็ได้เห็นภาพนั้นพอดี ประกอบกับผู้คนที่นั่งอยู่ในศาลานั้น ก็ได้พูดคุยกันอื้ออึงว่า พ่อค้าเพิ่งจะล่ามเจ้าสุนัขไปเมื่อบ่าย แต่ตอนนี้เจ้าสุนัขวิ่งเตลิดกลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว เมื่อกลับไปถึงพระวิหารเชตวัน และได้เข้าไปนั่งในโรงธรรมสภาแล้ว เหล่าพระภิกษุที่เห็นเหตุการณ์จึงนำเรื่องนี้มาสนทนากันว่า อาวุโสทั้งหลาย สุนัขที่ศาลาริมทางช่างฉลาด รู้จักทำอุบายให้ตัวเองพ้นจากเครื่องผูก พอได้อิสระเท่านั้นแหละ มันก็รีบวิ่งกลับมาอยู่ที่เดิมได้ เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุนัขตัวนั้นฉลาดในอุบาย เพราะมันเคยได้รับคำแนะนำจากบัณฑิตในกาลก่อน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ในกรุงสาวัตถีนี้แหละ ที่มีลูกสุนัขจรตัวหนึ่งถูกเลี้ยงดูด้วยพวกชาวบ้านจนเติบใหญ่ เมื่อมีชายต่างเมืองคนหนึ่งมาเห็นเข้า ก็เกิดถูกใจอยากได้สุนัขไปเลี้ยง จึงถามหาเจ้าของ เมื่อได้รู้ว่าเป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ จึงอาสาจะเอาไปเลี้ยงที่เมืองของตัวเอง โดยได้ตอบแทนพวกชาวบ้านที่ช่วยกันดูแลสุนัขด้วยผ้าสาดกเนื้อดีกับเงินอีกจำนวนหนึ่ง แต่เรื่องราวจะแตกต่างกันตรงที่ครั้งนั้น พวกชาวบ้านได้ล่ามสุนัขด้วยเชือกหนัง ยื่นปลายเชือกให้แก่เจ้าของคนใหม่ ชายคนนั้นจึงเดินจูงสุนัขมุ่งหน้ากลับเมืองของตน เมื่อไปถึงปากดงก่อนจะเข้าป่าใหญ่ ชายคนนั้นก็ได้แวะนอนพักที่ศาลาปากดง แล้วล่ามเจ้าสุนัขไว้ใต้ต้นไม้ใกล้ศาลา ส่วนตัวเองก็ไปนอนเล่นอยู่บนแผ่นกระดานในศาลา ในการนั้นมีบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาแวะพักที่ศาลานี้เช่นกัน เมื่อเห็นสุนัขถูกล่ามไว้ จึงเดินเข้าไปหาแล้วกล่าวออกมาลอยๆ แค่พอให้สุนัขได้ยินว่า สุนัขตัวใดไม่กัดเชือกหนังให้ขาด สุนัขตัวนั้นโง่เขลามาก สุนัขควรจะปลดปล่อยตัวเองซะจากเครื่องผูก กินเชือกหนังให้อิ่ม แล้วจึงค่อยกลับไปยังที่อยู่เดิมของตน เจ้าสุนัขเมื่อได้ยินดังนั้นจึงส่งเสียงตอบว่า บุรุษผู้เจริญ คำที่ท่านกล่าวมานี้ได้ฝังอยู่ในหัวของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะรอเวลาจนกว่าผู้ที่อยู่ในศาลานี้จะหลับ และพอถึงเวลากลางคืน เมื่อผู้คนที่มาพักที่ศาลาแห่งนี้ได้หลับไปหมดแล้ว เจ้าสุนัขก็กัดแทะเชือกหนังที่ล่ามตัวเองจนขาด กัดกินจนอิ่ม แล้วก็วิ่งย้อนกลับไปยังที่อยู่เดิมของตน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า สุนัขในครั้งนั้นได้มาเป็นสุนัขอีกในครั้งนี้ ส่วนบุรุษบัณฑิตคือเราตถาคต